ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คุณลูกค้า FC ที่น่ารักทุกท่านเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาสวนมะขามเทศอีกแล้วค่ะ ถึงเวลาเก็บส่งออเดอร์สั่งแล้วค่ะ ยายลำดวนรายงานตัว
สวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังก่อมื้อนี้
มื้อนี้เก็บมะขามเทศอีกคือเก่าล่ะจ้า นั่งคัดอยู่จ้า
ยายลำดวนคนสวน คนสวย เมียตาอ้วน คนขี้ไล่
ตาอ้วนเก็บ ตาอ้วนเก็บให้ตะตี 1 พุ้นน่ะ
ตาอ้วนเก็บตี 1 ว่าสิไปตีไก่พะนะ
ไปแล้ว
โอ้ย ตาอ้วน
หากินหลายทางโทษตาอ้วน
ได้ปล่อยเมียมาเป็น เอา ตาอ้วนบอกว่าฝ่ายค่ะ ฝ่ายการค้า ฝ่ายการค้า ฝ่ายตลาด
ฝ่ายผลิตกับฝ่ายเก็บ
ฝ่ายผลิตไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ย งามคักเนาะมื้อนี้เนาะ สุดยอดเลย ยายลำดวน สุดยอด ไปเบิ่ง จับขึ้นเบิ่งกันน่ะ โชว์เบิ่งกันน่ะ
เอาแบบน้อยแบบใดเอา
เออ โชว์เบิ่ง โชว์เบิ่ง
เอ้ย พี่ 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 พี่
เฮ้ย นี่ อันนี้เพชรโนนไทยเด้อค่ะ กำลังออก
เพชรโนนไทย
ออกรุ่น จ้า ออกรุ่นหมู่ ออกรุ่นสีชมพู
อันนี้งามจ้า งาม
งามคักเลย ไม่มีหนอน ไม่มีเพลี้ยเลย คือคักคือแน่แท้ อ่ะ เก็บอีกจักยก ยกว่าหันเมื่อยแอ่แล่เลย
ยกอีก หลายยกเติบ
อีกหลายยกพอนะ ตาอ้วนว่าสิเอาให้จนว่าฝ่ายการค้ายอมพุ้นละ ฝ่ายการตลาด <laughs> มึงสิเก็บโดนปานใด <laughs> สิผลิตให้ <laughs> เอา มื้อนี้ยายลำดวนกำลังคัด กำลังตัดหนวดตัดเครา สิส่งออเดอร์นะคะ ออเดอร์ตลาดก็มีเนาะค่ะเนาะ ก็เลยว่าสิไปส่งเพิ่นเลิกเรียน
บ่ผิดหวังดอกจ้า มื้อนี้งามคัก หน่วยงามพร้อม
บ่ผิดหวังเลย บ่ผิดหวังเลย บ่ให้มีหนวด บ่ให้มีเคราเลย
มีแต่หน่วยงามๆ
มีแต่หน่วยงามๆ สวยๆ
สวย
เอาสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งฟังทางนี้ก่อน ตาอ้วนละห่ออีกแล้ว เพราะว่าล็อตที่สอง ล็อตที่หนึ่งเก็บใส่ยายางถุงยางเต็มสวนเลย คุณยายว่ามันหกโพด ท่านผู้ชม ลูกค้า FC ที่ว่าที่มาติดตามหรือว่า อยากเบิ่งสวนคุณยายเชิญเด้อค่ะเด้อ คุณยายพร้อมแล้วบาดนี้ สิมามื้อใดให้โทรบอก คุณยายสิอยู่รอรับ สิอยู่รอรับ FC ที่มาชมสวน พร้อมแล้ว พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้ว เบิ่งย้อยย่ำยาง ย้อยย่ำยางเลยพุ้น แต่เหลือใจอีหลีเด้อค่ะ มันแดงงาม มันสวย เบิ่ง ถอดปลั๊กออก โอ้ ถอดแก้วออกแหม แดงจึ่งขึ่ง มื้อนี้สิเก็บหมดมื้อละ คือยายลำดวนบ่ได้ไปทางใดดอก ลำดวน ยายลำดวนเก็บเด้อ ขายได้แล้วรุ่นนั้นก็มาเก็บอีกเด้อ สีชมพูยังบ่ทันเก็บได้เนี่ย มือแดงไปเหมือนเลย ตาอ้วนนี่ ฟ้าวคักเลย ไก่เอกไก่โทเพิ่นสิออก ตายตาย เบิ่ง ย้อยยำหยางเลย ตาอ้วนเอ๋ย เบิ่ง ตาย เปี้ย ไอ้หมูย้อนย้อนมันบ่อันเก็บตัวนี้ นี่ พี่แม่ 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 มันสิเก็บคักจังได๋ พี่ เบิ่ง งามๆ ทั้งนั้นเลยนี่ อันนี้อยู่ใกล้ถนนนะคะ ฝุ่นมันมาเกาะ พอดีก็ได้ถุงหุ้มไว้นี่ โอ้ย แม่นดีคัก เอ้ย ดีคักเลยลำดวนเลย เบิ่ง ถุงหุ้มถุงห่อไว้ บ่มีฝุ่นเลย เพิ่นลองก้นว่ามันสิอัน หยาขี้ฝุ่น เด้อเบิ่ง สวยสวยสวย คุณยายลำดวนจัดการความสวยความงาม เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นนางเอกแถวนี้แล้วตัว เพิ่นสวยเพิ่นงาม แม่ค้าบักขามเทศ คุณยายถานี่ แม่ค้าขายบักขามเทศ คุณยายถานี่ สวย คือเจ้าของสวนละ <laughs> แล้วมีไผย่องก็ย่องเจ้าของเอาแล้วไป ว่านี่ยังบ่ทันเก็บเลยแล้วลำดวนนี่ พุ่น แดงจึ่งขึงเลย นู่น แดงจึ่งขึงเลย ตาอ้วนบอกว่าสิเก็บไปยาวๆ เลยว่าซั่น ตาอ้วนว่า คุณยายถาสิว่าจังไหน คุณยายถาก็เลยว่า เอาจั่งซี้ซะ ให้เก็บฮอดกลางเดือนมีนาซะ แล้วเบิ่งหน่วยน้อยยังเกิดเสยอยู่ ให้เก็บกลางเดือนมีนาซะ เพราะว่าคุณยายสิตอน ลูกค้าสั่งกิ่งตอนมาหลายโพด เอาจั่งซั้นติว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ แล้วเบิ่ง หน่วยเป็นตาตั้งคักอีหลีเด้ แล้วเบิ่ง เอ้ย อ่อนซ้อน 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 อ่อนซ้อนหลาย อ่อนซ้อนหลาย แล้วเบิ่ง คุณตาอ้วนเอ้ย คุณตาอ้วน เบิ่ง แสดงว่าเราฟ้าวเราเก็บบ่หมด ยายเก็บไปกินก็ได้ตัว มาเด้อ มาเด้อ อัน คุณลูกค้าเอ้ย มาซื้อเอาอยู่สวนเด้อ เทิงกินเทิงอิ่ม ปีนี้คุณยายได้แต่กำไรละ กำไรแล้ว มา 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 กำไร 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 <laughs> มากินมาชมเลย <laughs> มาชมมากินพร้อม <laughs> คุณยายได้กำไรแล้ว เหลือ โอ้ย คุณยายได้ทุนแล้ว เหลือตั้งแต่กำไรปีนี่ <laughs> นี่ล่ะที่คุณยายบอกว่า ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดไปนี่ เป็นจังซี่ล่ะ เว้ย ปีนี้สุดยอดเลย ยายยังขึ้นยากอยู่ เพิ่นว่ากรมอุตุนิยมฝนสิมาแม่นบ่ลำดวน <laughs> สิต้อนรับฝนได้บ่นี่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ฝนตกลงมาก็เว้น 2 มื้อ เว้น 2 มื้อจังเก็บ ให้มันก้าม ให้มันแห้งก่อน ให้น้ำฝนออกจาก แต่ว่าอยู่สวนเฮาก็ห่อถุงยางอยู่ ให้ถืกหน่อยที่สุด เอ้า คือสิมีคนโทรเข้าอะ ลูกค้าบักขามเทศนี่ล่ะ แล้วคุณยายขออนุญาตรับกันเด้อ จบคลิปนี้ไว้ก่อน จบคลิปนี้ไว้ก่อน เพราะว่า FC โทรเข้าแล้ว โอเคนะคะ แล้วก็จะได้ชั่งมะขามเทศส่ง วันนี้ค่ะ คุณยายลำดวนขอลาไปก่อน
ขอลาไปก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ สวยมากเลย เมียตาอ้วน หมายเลข 1 เลย โอเคค่ะ คุณยายขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ